ตอนนี้บักม่วงก็สุกแล้วเนาะ
ตอนนี้
นี่แกะกินแล้ว พร้อมจะรับประทานแล้ว
ม่วงสุกแล้วเนาะ
หอมอร่อย
แห้งแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็จะเฮ็ดบักม่วงแผ่นนะทุกคนเราก็ไปเก็บบักม่วงมาแล้วเราก็ล้างแล้วเราก็ไป เขาเฮ็ดหยังเอิ้นว่าจั่งใดอะไปบดบักม่วงแล้วเราก็เอาขึ้นไปตั้งไฟเนาะ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยจ้ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาบักม่วงมาปอกแล้วก็มาขูดนะทุกคน แล้วเราก็เอาไปตั้งไฟเลยเนาะ มื้อนี้เราเก็บบักม่วงอกล่องรวบรวมไว้ที่เรารวบรวมไว้หลายหลายมื้อเราก็เอามากวนเนาะ นี่เราก็อยากให้ฝนตกเราก็เลยกวนเนาะทุกคน เราก็จะใช้เวลากวนประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะทุกคน สามสิบนาที กวนไปเรื่อยเรื่อยนี่ก็ใกล้จะได้ที่แล้ว เพราะว่ามันเปลี่ยนสีเข้มเข้มแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปตากเนาะ นี่ถาดที่เราตากเราก็ทาน้ำมันอยู่ก้นรองถาดไว้นำ มันจั่งจะบ่ติดเวลาเราตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ นี่เราก็ตากให้มันแห้งแห้งตากไปเรื่อยเรื่อย พอมันแห้งแล้วเราก็มาตัดเนาะทุกคน ในระหว่างนี้น้องบุริลล่าก็มานั่งรอกินมะม่วงกวนนะคะเพื่อนๆ นี่ เมื่อไหร่จะแห้งเนาะแม่ เมื่อไหร่จะแห้งเนาะ บุริลล่าอยากกินมะม่วงกวนแล้วแม่ เมื่อไหร่จะได้กินเนาะมะม่วงเนี่ย บุริลล่าอ้วนอยากกินมะม่วงกวนแล้วแม่ขา ดูหน้าค่ะ บุริลล่าน่ารักไหมคะ อ้วนมากเลย ข้าวบู
นี่ทุกคนฉันก็อยากกินฉันก็เลยไปพลิกแล้วก็ฉันก็ตัดเป็นชิ้นเนาะ ตัดตากอีกจักสองสามมื้อเนาะทุกคน
แล้วล่ะเด้อพี่น้องนี่บักม่วงแผ่นเฮ็ดเอง
ตอนนี้
รสชาติเปรี้ยวหวาน
บักม่วงสุกแล้ว แห้งแล้วนะทุกคนตอนนี้ตอนนี้บักม่วงกวนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่เนาะแต่ว่ามันบ่ทันได้แห้งคักเนาะเราก็จะรอให้มันแบบแห้งๆคักกันเนาะอ่ะบุรินบุรินกินไหมลูกเอ้ย